ข้อแปดค่ะ ข้อแปดนะคะ พูดถึงจุดโฟกัสนะคะ บอกว่าจุดโฟกัสของไฮเปอร์โบลาที่เขากำหนดมาคือข้อใดต่อไปนี้ อ่า เราก็มาจัดรูปสมการเลยนะคะ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารตลอด หนึ่งสี่สี่ หารตลอด พอหารตลอดเนี่ยก็จะได้เป็น เก้า วาย กำลังสองส่วนด้วย หนึ่งสี่สี่ นะคะ แล้วก็ลบด้วย สิบหก เอ็กซ์ กำลังสองหารด้วย หนึ่งสี่สี่ ทางขวาก็จะกลายเป็น หนึ่งสี่สี่ หารด้วย หนึ่งสี่สี่ อย่างนี้ค่ะแล้วเราก็มาตัดเลขนะคะ ทางนี้ก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะคะ อันนี้ตัดกันน่าจะได้ สิบหก แหละ ลองหารดูนะคะ เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า ทดห้านะคะ เก้าหก ห้าสิบสี่ อันนี้ สิบหก หนึ่ง สิบหก ก็ สิบหก คูณกัน เก้า ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ ไม่เชื่อลองคูณดู เก้าหก ห้าสี่ เก้าหนึ่งเก้า ก็ทดก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ส่วนใหญ่เลขมันจะสลับกัน แต่ว่าให้ระวังบางทีมันก็ไม่ใช่นะคะ ก็จะได้เป็น y กำลังสองส่วนด้วย สิบหก ลบกับ x กำลังสองส่วนด้วยเก้าเท่ากับหนึ่ง อันนี้ดูว่าเปอร์ตามแกนอะไร จะเห็นว่าเปอร์ตามแกน y นะคะ เปอร์ตามแกน y เราก็ลองวาดรูปคร่าวๆดู จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ค่ะ ค่าเปอร์ตามแกน y ชึบ ชึบ วาดไปเลย วาดคร่าวๆนะคะ อันนี้ค่ะก็คือ a กำลังสองนั่นเองนะคะ จะได้ว่า a กำลังสองเท่ากับสิบหก เพราะฉะนั้น a เดียวก็คือสี่บวกลบสี่นะคะ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาถามอะไร บางทีอาจจะไม่ต้องคิดนะ เขาถามถึงจุดโฟกัสนะคะ ทีนี้มันมีความสัมพันธ์อยู่นี่ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสอง เราก็เอาตัวนี้แหละมาใช้ อันนี้ก็จะกลายเป็น สิบหก บวกด้วยเก้าไป เท่ากับ c กำลังสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย c กำลังสองได้เท่ากับ ยี่สิบห้า c เดียวก็เท่ากับบวกลบห้านั่นเองนะคะ ก็เลยได้เลยว่า c ก็จะเป็นทางนี้นะโฟกัสนะโฟกัส ก็ x เป็นศูนย์ y เป็นห้าอันหนึ่ง แล้วก็ x เป็นศูนย์ y เป็นลบห้าอีกอันหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นข้อหนึ่งตอบแล้วค่ะ